โอ้
บอกกันว่าเสียบอกว่าเสียน้ำยาแล้ว
เนี่ย เมียลูกสองคนแล้วได้นี่
แม่น
เอาช่างแก้วทำอะไรครับวันนี้
มั่งรถครับ
จะเอาเอาคือว่าจะสั่นน้อบัดนี้
เอามั่งมั่งว่าให้ขี้เดีย
มาบ่อยขี้
เออ
เอาเป็นหยัง
เอามันมันห่างก็ต้องมั่งตัว
โอ้มั่งมั่งซ่อมหรือว่ามั่งทิ้ง
มั่งซ่อม
อ๋อมั่งซ่อมหรือว่ามั่งไปแยกขายบ่แม่นตัวนี้ โอ้ซ่อม บ่ปวดแอวครับ คันรุ่นนี่ซ่อมพอดีตาพอดี <laughs> พอดีเอิกพอดีตานี่ถ้าแม่นพวกเฮาซ่อมนี่นั่งปวดขาปวดเอวบ่ได้นี่
อ้วนแล้ว
ไปหาหน้าตังมายองเอา อันนี้พอดีพอดีน่ะแน่มีการแน่ซะด้วย
ต้องเร่งต้องเร่ง
อ๋อ
บ่เร่งบ่ได้
อ๋อหน้าที่ซ่อมรถ <coughs> ซ่อมไฟตาคือว่าให้ซ่อมไฟตาแต่แม่ คือบ่ถอดตะเกียงตะกร้าออก
เอาบ่ถอดไม่ใส่ได้มันถอดได้หรือ
แม่นบ่ไฟตาอันใดนี่แม่นติไฟตา
เออ ไปตาต้องถอดครับถอดเฟียมออกถอดตัวนี้ออกถอดตัวนี้ออก
โอ้ โอ
เสร็จแล้วป้ระกอบเข้าเหมือนเดิม
อ๋อเพิ่นมีขั้นตอนของเพิ่น
งาน
บอกเลยนะล่ะผู้ใดต้องการแบบเป็นแฟนมาเด้อติดต่อ
เอา
วายหาเรื่อง
<laughs> บ่ได้ดอกเดี๋ยวจะเดี๋ยวขาด <laughs> โอ้ ลูกสอนเด้
สัญญาสัญญาไว้แล้ว
สัญญาว่า
สัญญากับแม่ว่าจะเปลี่ยนไปตายแม่ต้องเปลี่ยนให้
อ๋อ ว่าสิหาเมียเพิ่มแต่นี่สัญญาว่าสัญญา
วายบ่
ก็เว้าเรื่องเมียเนาะว่าหั่นแหม
แต่ผู้เดียวกับบ่บาดบ่ไหวอยู่
โอ้บ่อ่าเลี้ยงบ่ไหวหรือว่าสู้บ่ไหว
เลี้ยงบ่ไหว
โอ้ติหรือว่าสู้บ่ไหว
เนี่ยผมหาเงินเก่งก็จิตาย
เนี่ยฮะ
อุ้ย
หาเงินเก่ง
เออ
เมียนี่นะ
แม่น
เป็นจังไดหาเงินเก่งแบบใด
โอ้ยเสียงไว้เสียปัญหาเห็นหมด
โอ้ยคือดีเออคือดีแท้ อย่าเสี่ยงหารุ่นน่ะเด้ให้โลด
ไว้บ่เสียงบ่ได้ตัวต้องเสียงไว้ตัว
โอ้อันตราย คันเสี่ยงเพิ่นยึดเบิดเด้
ย่ำขอเขาเขาได้บ่
โอ้ย โอ้ต้องมีวิธีการเสี่ยงเงิน
ที่การเสียง
แต่เพิ่นก็หาเก่งว่าติ
แม่นสูตรสูตรนี้สูตรไปจู่ซักใจดีได้เนี่ย
แต่สูตรเนี่ย
แม่น
ได้นำเพิ่นมาติครับ
แม่นครับ
ว้ายเพิ่นคือพาเฮ็ดจังซี่เหรอ
จัด
พาเสี่ยงฟังเสี่ยงเงินติ
กระจกใส่อยู่ที่แม่
อืมกระจกใส่บ่ใส่ตัวเนาะ
ใส่
อืม
ทางเดียวนึงก็ใส่อยู่ที่เลยเนี่ย
ใส่บ่ใส่เดี๋ยว
เราบางขาง
อืม
รถพ่อมีบ่วะ นี่ขางนึง
อืม
ตัวนี้กันไปเบิ่งมาใส่เอาใส่ตัวนี้ก่อน
อือฮึ โอ้หา เอาหากระจก
หากระจกมือสามมัน
หากระจกมือสาม อันนี้นี่คันนี้เด้เอาไปใส่ไป
คนละคัน
นู่นคันนู้นก็มีเอามาใส่อ่ะ
บ่บ่บ่ของเพิ่น
โอ้ของเพิ่นติ โอ
เพิ่นจะมาลักรถเพิ่นแล้ว
้เนาะ ใส่ข้างขวาเอาอันนี้
เขาบ่นี่
พอดีเด้พี่น้องเห็นบ่ยืนพอดีพอดี โอ้
ไปไล่ไปละ
เอา
ได้ใส่ได้
เอา
กลับทางกลับทางขอโทษขอโทษกลับทาง
เอาครับ ทางครับทาง
ลืมข้าว
ไม่ทางผิดดิ นั่น เนี่ยเนี่ย
ได้แล้วครับ
เรียบร้อยแล้ว
ได้แล้ว
น้ำมันเติมให้เพิ่นบ่นี่
บ่เหลือเติมจังได
เอา
หาเบิ่งกันหาหาไปหากระจกมันมาใส่
ตี้ เอาหาจก
เสร็จแล้ว
เอาซ่อมกระจกซ่อมไฟบ่ซ่อมบ่เติมน้ำมันให้บ่
บ่ครับผมมีเงินเติมไหมครับ
โอ้ย
เอาตัวนี้ก่อนครับ
ไปไปแล้วโอ้สร้างเฮา ดอกแก้วน้อย